ฮิตเลอร์ชอบเวจกาม รายงานลับโดยนักวิเคราะห์สงคราม ฮิตเลอร์ชอบเวจกาม หนังสือพิมพ์เดอะซันอ้างรายงานลับโดยนักวิเคราะห์สงครามชาวอเมริกัน ดร.วอลเตอร์ ซี แลงเกอร์ รายงานฉบับนี้ได้ถูกจัดทำขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อผู้บังคับบัญชาของกลุ่มพันธมิตรพยายามที่จะวิเคราะห์สภาพจิตของคู่อริแสนน่ากลัวของพวกเขา มีเพียงคนไม่กี่คนที่จะไม่เชื่อว่าอดีตเผด็จการหัวหน้าพรรคนาซี อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เป็นคนที่น่าขยะแขยง บ้าระห่ำ ชอบสังหารหมู่ และสติมีปัญหา แต่ข่าวลือเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของฮิตเลอร์ก็ยังโผล่ออกมาเรื่อยๆ รายงานล่าสุดเพิ่มน้ำหนักให้กับความคิดที่ว่าฮิตเลอร์มีอัณฑะไม่ลงถุง และอาวุธประจำตัวเล็กขณะนี้ก็ยังมีรายงานที่อ้างว่าฮิตเลอร์มีความสุขกับ coprophilia หรือการชอบให้คนถ่ายอุจจาระใส่เพื่อเป็นการเร้าอารมณ์ทางเพศ รายงานโดยดร.วอลเตอร์ยังอ้างว่าฮิตเลอร์มีความสุขในการถูกเตะอย่างไร้ความปราณีโดยผู้หญิงระหว่างมีเพศสัมพันธ์ และเขาก็ยังชอบผู้หญิงร่างใหญ่มาก บรรดาผู้ที่เคยวิเคราะห์ความคิดอุจจาระเร้าอารมณ์นี้ได้ตั้งสมมติฐานว่าผู้ที่ชอบเรื่องแบบนี้เห็นว่าอุจจาระเป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึงอวัยวะเพศชาย และมันยังช่วยลดความวิตกกังวลว่าจะถูกตอน แม้จะดูเหมือนว่าฮิตเลอร์ไม่ได้มีอาวุธมากพอที่จะถูกตอนก็ตาม แล้วคุณผู้ฟังคิดว่านี่คือเรื่องจริง หรือเป็นแค่เรื่องข่าวลือ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะคะ